แล้วก็จากเหตุชุลมุนที่เกิดขึ้นเมื่อค่ำคืนเมื่อวานนี้นะครับต่อเนื่องมาที่ช่วงเช้ามืดของวันนี้นะครับเหตุการณ์สุขุมวิท 11 เนี่ยมันทำให้หลายคนเป็นห่วงนะครับว่าเหตุการณ์มันจะลุกลามบานปลายไปถึงขั้นปัญหาเรื่องของการท่องเที่ยวไหมเป็นปัญหาระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์เลยหรือไม่นะครับหลายคนตอนนี้เริ่มที่จะเป็นห่วงแล้วนะครับซึ่งประเด็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับทางคุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับท่านบอกว่าประเด็นนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเฉพาะกลุ่มที่เกิดขึ้นด้วยอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกชั่วขณะเท่านั้นนะครับแล้วก็เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยพอเจ้าหน้าที่เข้าไปทำงานเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการเข้าไปสอบสวนเรื่องราวที่มาที่ไปของเหตุการณ์ได้ตัวผู้กระทำความผิดก็เชื่อว่าอารมณ์ของสถานการณ์เนี่ยมันน่าจะบรรเทาเบาบางลงได้
ค่ะ
ส่วนที่มีคำถามเกี่ยวกับข้อมูลที่มีการแจ้งเข้ามานะครับว่ากลุ่มสาวประเภท 2 ของฟิลิปปินส์เนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยถือโอกาสเข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมายโดยใช้ฟรีวีซ่าที่ไทยเนี่ยให้กับนักท่องเที่ยวฟิลิปปินส์ 30 วันบางคนเนี่ยเข้ามาแล้วก็ไม่ยอมกลับประเทศถ้าแบบนี้เนี่ยเรื่องของฟรีวีซ่าจะควบคุมกันอย่างไรต่อไปทางคุณสุดาวรรณนะครับก็บอกว่าก็เรื่องของฟรีวีซ่าเนี่ยเป็นเรื่องของกฎหมายแล้วก็เรื่องของการดูแลผู้ที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยหรือว่าผู้ที่เข้ามาเกินวีซ่าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศเรื่องของตม.เนี่ยจะต้องเข้ามาดูหากกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเข้ามาอย่างไม่ถูกต้องก็จะไม่สามารถหลบๆซ่อนๆอยู่ได้นานสักพักก็จะถูกจับแน่นอน สำหรับเหตุการณ์นี้นะครับทางเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบสาวประเภท 2 ชาวฟิลิปปินส์นะครับว่ามีการกระทำความผิดกฎหมายมีการกระทำผิดกฎหมายหรือไม่เบื้องต้นเนี่ยพบว่ากลุ่มนี้นะครับเข้ามาที่ไทยเนี่ยด้วยวีซ่านักท่องเที่ยวเข้ามาพักที่โรงแรมที่เกิดเหตุและเข้ามาในเวลาที่ไล่เลี่ยกันดังนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยทางตม.กำลังตรวจสอบทุกคนอีกครั้งหนึ่งว่าเข้ามาถูกต้องหรือไม่เข้ามาตามกำหนดของวีซ่า 30 วันหรือไม่นะครับแล้วก็ทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ถ้าเกิดว่าพบการกระทำความผิดก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมคะ